สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.เร่งแก้น้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซาก ซึ่งเป็นปัญหาในลุ่มน้ำมูลอย่างยั่งยืน พร้อมเดินหน้าเร่งสรุปผลศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ให้แล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก่อนกำหนดทางเลือกและยกระดับการพัฒนาทรัพยากรน้ำในลุ่มน้ำค่ะ
เราจับได้ว่าแหล่งน้ำต่างๆเริ่มจะมีเรื่องคุณภาพน้ำเสื่อมโทรมไปอันเนื่องมาจากการลุกล้ำทางน้ำนั้นก็เรียนว่านะครับว่าการแก้ไขปัญหาที่นี่นะครับเราจึงอาศัยข้อมูลของผังน้ำเป็นหลักเพื่อกำหนดขอบเขตของทางน้ำให้ได้ว่าตรงไหนควรจะมีความกว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่แล้วใครจะลุกล้ำต่อไปในอนาคตต้องผิดกฎหมาย นะครับซึ่งทั้งหมดนี้กว่าจะทำสำเร็จก็ต้องอาศัยการประชุมการมีส่วนร่วมซึ่งต่อไปนี้นะครับทางผู้เชี่ยวชาญทางอาจารย์ต่างๆก็จะลงพื้นที่ตามที่สถานการณ์อำนวย นะครับแต่เราก็ต้องส่งข้อมูลเหล่านี้นะครับให้กับทางอนุกรรมการจังหวัดเพื่อไปนำข้อมูลเหล่านี้ให้เขาได้ทราบและนำไปสู่การปฏิบัติการต่อไปนะครับอันนี้คือข้อมูลทั้งหมดที่อยากจะเรียนนะครับว่าเรายังเปิดโอกาสช่องทางให้พื้นที่อบต.ต่างๆนะครับเสนอความเห็นเพื่อให้โครงการนี้เป็นกรอบให้กับทุกหน่วยงานไปปฏิบัติจัดทำผังน้ำจัดทำแผนหลักให้ได้ภายในปี 66
ในกระบวนการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ สทนช.เน้นย้ำให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วม ตั้งแต่การวิเคราะห์ปัญหา สาเหตุ แนวทางการแก้ไข และทางเลือกของแผนงาน โดยมีการประชุมแบบเวทีย่อย ประชุมกลุ่มย่อย การสำรวจเศรษฐกิจสังคมในเชิงพื้นที่ รวมทั้งการจัดเวทีรับฟังข้อคิดเห็นจากคณะกรรมการลุ่มน้ำ เพื่อให้สาธารณชนมีส่วนร่วมในการพิจารณาแผนงานให้เหมาะสมกับการพัฒนาในพื้นที่ของตนเอง ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงทรัพยากรน้ำ เสริมสร้างคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับประชาชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ